เปิดเผยข่าวดีสำหรับคนรักเกม วันนี้มีโปรโมชั่นเกมสุดคุ้มจาก Humble Bundle ที่รวบรวมเกมดังมากมาย จาก CAPCOM ในราคาที่ไม่น่าเชื่อ ชุดเกม Retro Revival มีมากกว่า หกสิบ เกมยุคทองที่ทำให้คนรักเกม ต้องตื่นเต้นเป็นพิเศษ มาดูว่ามีอะไรบ้าง และทำไมที่มันเป็นโปรโมชั่นที่ไม่ควรพลาด ในโปรโมชั่นนี้มีเกม Ghost N Goblins Resurrection ที่เป็นภาคล่าสุดของเกมยุคเก่า แต่ถูกปัดฝุ่นใหม่ ด้วยกราฟิกที่ทันสมัยชอบความท้าทาย และการเผชิญผ่านปัญหา มาเล่นเกมนี้แล้ว จะได้รับประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอมาเลย และยังมี Strider ภาค Reboot และ Dungeons Dragons Chronicles of Mystara ที่รองรับการเล่นออนไลน์ถึง สี่ คน พูดถึงเกมแนวผจญภัย ตะลุยด่าน ก็ต้องมีเกมนี้เข้ามาให้ครบ แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ชุด Retro Revival ยังมีเกมเรโทรแบบ Arcade Pixel Perfect จาก Arcade Collection หนึ่ง สอง ที่เป็นเกมคลาสสิกที่หลายคนรัก และต้องการมาเล่นอีกครั้งมี Super Puzzle Fighter สอง Mega Man Power Battle Street Fighter สอง Alpha หนึ่ง สาม Chicken Wing และ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เป็นเกมที่หายากและมีความสนุกที่ไม่มีเบื่อ โปรโมชั่นนี้ไม่มี tier หรือระดับใดๆทำให้ราคาเดียว ก็ได้เกมทั้งหมด แต่ถ้าต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม หรือเป็นกำลังใจให้ผู้พัฒนาก็สามารถเพิ่มเงินได้ตามที่ต้องการทั้งยังสามารถเลือกสนับสนุนกลุ่มโรงพยาบาลเด็ก Children S Miracle Network Hospitals ที่เป็นหน่วยงานที่ได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้ อย่าพลาดโปรโมชั่นนี้ที่มีเกมดังมากมาย และราคาที่ไม่น่าเชื่อ ซื้อได้ที่ CAPCOM Retro Revival เอช ที ที พี เอส colon slash slash www humblebundle com slash game slash capcom retro revival pack แต่ต้องเร็ว เพราะโปรโมชั่นจะหมดเขตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบห้า เวลา หนึ่งนาฬิกาและสินค้าเป็นโค้ด Steam Humble Bundle เป็นร้านค้าเกมออนไลน์ที่มีชื่อเสียงในการจัดโปรโมชั่น ราคาพิเศษสำหรับวิดีโอเกม โปรแกรมและอีบุ๊ก ซึ่งผู้ซื้อสามารถเลือกสนับสนุนได้ตามที่ต้องการยังมีบริการสมาชิกรายเดือน Humble Choice ที่มอบเกมใหม่ๆ มาให้ผู้เล่นเพิ่มเติมอีกด้วย อย่าลืมติดตาม Sysgame Thailand เพื่อได้รับข่าวสารและโปรโมชั่นเกมสุดคุ้มอีกมากมาย Control ซี เอ็กซ์ ขอให้คุณได้เล่นเกมที่ดีและสนุกไปกับโปรโมชั่นนี้ หมายเหตุ ข้อความนี้เป็นการแปลเพื่อให้ผู้เข้าถึงได้รับข้อมูลอย่างเต็มที่แต่ก็คงจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างหากพบข้อผิดพลาด ให้แจ้งให้ทราบเพื่อปรับปรุง